สวัสดีค่ะทุกคน นกจะพาชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ดูดอกทองอุไร ออกดอกสวยเลย บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้สวยมากดอกทองอุไร ต้นนี้กี่เดือนนะ ประมาณ5 เดือน6 เดือนได้ค่ะ ที่ลง ตามข้างทางเนี่ย เสียงเด็ก เขาเตะฟุตบอลสนามฟุตบอลอยู่หลังโรงเรียน เตะทุกวันทุกวันเลย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศกำลังสบายเลย วันนี้ก็ทำสวนเกือบทั้งวันเหมือนเดิม ที่ต้นพุทธรักษา หอมมากเวลาออกดอก ดูดอกเขาสวยมากค่ะทุกคน นี่ติดไฟคริสต์มาส นี่ค่ะ บรรยากาศหลังบ้าน ดูวิวสิ ต้นไม้เริ่มโตแล้ว ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน อันนี้ครัวหลังบ้านค่ะทุกคน ชอบวิวตรงนี้ เพราะวิวตรงนี้สวยค่ะทุกคน ค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ให้ชมบรรยากาศรอบบ้านค่ะทุกคน ช่วงยามเย็นๆ อากาศดีมาก เดี๋ยวยังไงวันพฤหัสบดีที่ 7 นกจะไปส่งเห็ดให้นะคะทุกคน รอรับเห็ดนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจนกมาตลอดนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ